เชื่อว่ามีผู้หญิงหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เคยคิดเหมือนบีนะคะ ตอนที่บียังเป็นวัยรุ่นนะคะ บีก็เคยคิดค่ะว่าเราอายุ 18 หรืออายุขึ้นเลข 2 อายุขึ้นเลข 3 ต้น ๆ นะคะ คงจะเป็นวัยรุ่นนะคะ ที่อาการปวดท้องประจำเดือน หรืออาการปวดท้อง หรือการใช้ชีวิตประจำวันมีอะไรออกมาจากช่องคลอดนะคะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะเรายังเป็นวัยรุ่นสุขภาพเราก็คงแข็งแรง วันนี้นะคะบีได้ไปเจอหนังสือเล่มนึงนะคะ ที่อ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เอ๊ะ ทำไมวะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์แล้วก็มีสาระต่อภายในของเราภายในของผู้หญิง เพราะบางครั้งนะคะ อาการที่เราอ่านไปนะคะ เราก็เคยเจอ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากอะไร แล้วมันสามารถเป็นอะไรได้บ้าง มันมีโรคร้ายอะไรในอนาคตได้บ้าง หากเรานะคะเข้าใจนะคะว่าอาการที่เราเป็นอยู่นะคะ สามารถเป็นโรคร้ายได้นะคะ ก็จะดีกว่าไหมถ้าเรานะคะ รักษาตั้งแต่เนิ่นๆ วันนี้นะคะบีมีหนังสือเล่มนี้นะคะ มาแนะนำเพื่อนๆค่ะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่บอกเกี่ยวกับระบบภายในของผู้หญิงนะคะ ชื่อหนังสือนะคะ สุขภาพภายในผู้หญิงนะคะ ตรวจเองได้ง่ายนิดเดียวนะคะ บีไปซื้อที่ BTS ค่ะ หนังสือที่ค่อนข้างที่จะไม่แพงนะคะ แล้วก็มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ แค่ 295 บาทเองค่ะ อันนี้บีไปซื้อที่สยามนะคะ หากใครสนใจนะคะ ลองไปหาอ่านกันได้เลยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ หรือใครนะคะที่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในนะคะ สามารถคลิกลิงก์หน้า TikTok นะคะ เข้ามาพูดคุยและปรึกษากับทางบีได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ